โอเคครับผมก็สวัสดีด้วยนะครับอยู่กับผมนนทวัฒน์ NT นะครับทุกคนวันนี้เราจะไปกทมกันนะครับผมแต่ว่าถามว่าเราจะไปทำอะไรใช่ไหมคือผมเนี่ยจะไปพาไอซ์ไปหาน้ำมนต์แต่ไอซ์ยังไม่รู้นะวันนี้มาเซอร์ไพรส์ไอซ์นะมันไม่ได้เจอแฟนมาประมาณสักเดือนหนึ่งได้แล้วนะครับผมที่แบบว่าน้ำมนต์กลับบ้านไปแต่ว่าวันนี้เราจะไปเซอร์ไพรส์ไอซ์กันแต่ว่ามันยังไม่รู้แต่ว่าน้ำมนต์รู้แล้วเดี๋ยวโทรไปหาน้ำมนต์ก่อนตามแผนเราจะเซอร์ไพรส์ไอซ์ฮัลโหลครับน้อง
ฮะ
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่คอนโด
ตามแผนแล้วนะตามแผนแล้วนะโอเคไหม
โอเคได้
มีอะไรอยากจะบอกมันไหมไอ้อะ
อยากจะบอกว่าไปตายซะ
เอาขอด่ามันแรงๆสักหน่อยหนึ่ง
ลูกอี ควรไปตายไม่ควรเกิดมาอยู่บนโลกนี้แต่แรก
โอ้โหสุดยอด เคตามแผนตามแผนน้องตามแผนเจอกัน
โอเคโอเค
โดนกู ไอ้คือมันแบบมันคิดถึงน้ำมนต์นะจริงๆมันคิดถึงน้ำมนต์จัดแต่ว่ามันกวนตีนไงอันนี้เซอร์ไพรส์น้องชายผมแล้วกันไม่ได้เจอแฟนเนี่ยอย่างนี้เพื่อนผม act เพื่ออะไรเนี่ย มึงว่ามัน act ทำไมวะไอ้เหี้ยโอ้โหตั้งแต่สักมาเสื้อแขนยาวมันไม่ใส่เลยอะ สวัสดีเพื่อน
ครับ
วันนี้เอาไงนัดแผนที่เรานัดกันไว้เซอร์ไพรส์น้องชายมันนะ
ก็คือมัน
มันคิดถึงแฟนมันละมันคิดถึงน้ำมนต์แหละ
ใช่ ในส่วนหนึ่งก็อยากมัน
ปัดอะกูว่ามันปัดอะ
มันคือปั้นอย่างเงี้ย
ก็เดี๋ยววันนี้ตอนนี้มันอยู่ในเซเว่นมันยังไม่รู้นะคือที่รู้ก็มีเจมมีตีมีน้ำมนต์เอาง่ายๆคือรู้ทุกคนยกเว้นในไอซ์แค่นั้นแหละที่ผมพามาคือผมบอกว่าไอ้ไอซ์ไปกรุงเทพกันไปหาซื้อของไปหาซื้อเสื้อผ้าแต่ว่าไม่ได้บอกว่าจะไปเจอน้ำมนต์นะครับผมก็มันไม่ได้เจอประมาณเดือนนึงนะ
ประมาณนั้น
เดือนเกือบ2 เดือนแล้วตอนนี้ครับทุกคนฝากกดไลค์นี่มาแล้ว เอ๊ะ
น้ำมนต์ก็ไม่ได้อยากเจอมันหรอก
จริงมันบอกแล้วโทรไปหาน้ำมนต์เมื่อกี้นี้
ไม่มัน
เอ๊ะเขาหล่อ เอ๊ะหล่อเอ๊ะ เดินกู สวัสดีน้องชาย
สวัสดีครับพี่ยา
ไปไหนกันวันนี้
ไปซื้อของครับที่กรุงเทพ
โอเคมาซื้ออะไรมาโอ้โห
ไม่โอ้
เหมือนไอ้หรั่งเอ้ยไอ้เซเว่นจะให้ถุงนี้มา
ไปขอใครก็มาเปล่า
เซเว่นอะไรเนี่ยให้ถุงนี้
เขาให้ ก็น่าอย่างนี้อ่ะ
โอเค
อ๋อน่าจะเป็นเพราะของมันน้อยแหละเขาเลยให้อย่างนี้
ฝากกดไลค์ subscribe กดติดตามด้วยนะครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ฉะเชิงเทราแล้วเราจะไปกรุงเทพกันนะครับผมก็เดี๋ยวมี EP ต่อเดี๋ยวเราจะไปขึ้นเรือกันด้วยโอเคบอ ฝากกดไลค์ subscribe ด้วยครับทุกคนเจอกัน โอ้ถึงแล้วเว้ยกรุงเทพเมืองหลวงเมืองหลวงเฮ้ย
ไอ้ล้อนั่นมันคนเมืองนอกเมืองนา
เอ็งคนไหนเนี่ย
คนสุพรรณ
เฮ้ยเอาดี
ฉันนะเป็นคนสุพรรณ
อ้าวเลิกไงไปไงมาไงเนี่ย ไปไงมาไงเนี่ย
ฉันนะจะมาหางานทำ
อ๋อมาอยู่กรุงเทพเหรอ
อยู่เมืองนอกเมืองนาไม่ค่อยมีงานทำก็เลยมาเข้ากรุงเทพอะไรก็ว่ากันไป
อืม อ๋อเอ็งเลยมาอยู่กรุงเทพแล้วนะ
อยู่กรุงเทพก็ว่าจะได้หวังว่าจะได้งานที่ดี
โอ้ เนี่ยดูดิโอ้โหคือแบบอันนี้เมืองลงเมืองหลวงนะรถยงรถเยอะมากเลยอ่ะแล้วแบบทางดงทางด่วนนี่รถตรงรถติดกันโอ้โหให้วงให้วุ่นไปหมด
พากันจ่าย
ฉันก็ไม่
ตังค์เข้ามา ก็ดีก็ถือว่ากระดงก็ดีกันไป ชีวิตก็ได้จะลงเจริญกัน
โอ้แต่ฉันอยู่ปาจงปาจีเนี่ยฉันไม่ค่อยได้มงได้มาหรอกกรุงเทพเนี่ย
ไอเราก็เป็นคนใต้
โอ้โหโอ้ยนั่นมันตึกใบยงใบยกอย่างที่เขาล้ำลือกัน ฉันอยากขึ้นไปเหลือเกินไอ้บนยอดตึกใบยงใบยกนั่นน่ะเขาว่ามัน
ไอเราก็อยากขึ้นไปเนาะเห็นว่ามันสูง อยากดูวงดูวิวว่ามันเป็นยังไงกัน
เขาว่ามุมนั้นนะจากมุมนั้นมาเนี่ยคือมันทรงมันสวยนะเวลาแบบมองมาเนี่ย
เดี๋ยวสักวันเนี่ยเราต้องมีโอกาสกันเลยขึ้นกันไปสักทีละ
แต่ว่าเมืองหลวงในเวลาแบบ5 โมง 6 โมงเนี่ยเวลาอย่างเงี้ยแบบมันทรงมันสวยนะ
ไอเราอยากจะทำงานเก็บตังค์ซื้อ Honda แดดสักคัน อยากได้แดดเลยครับ
เขาว่ากันเมืองลงเมืองหลวงเนี่ยแลมโบในขัดมันให้วงให้ว่อนไปหมดฉันไม่ค่อยได้เห็นหรอกรถสปอร์ตอะแต่ว่าพี่ฉันมีไงพวกพี่ๆฉันที่แบบว่าทำยูทูบอย่างเงี้ยพวกพี่เขามี
แล้วพี่นายชื่ออะไรล่ะ
พี่ที่ขับแลมโบชื่อคิงแล้วก็มีพี่คนนึงขับมาตรงมาแตงชื่อพี่ตรงพี่ตะ
โอ้
ขับมาตรงมาแตง
มีมาแต่งอีกคันหรือเปล่าได้ข่าวนะ
อ๋อหน้าของไอ้ตรงไอ้ตี
โอ้เลยเพื่อนเหรอหรือยังไงกัน
ใช่ขอบคุณพี่ชงพี่ชายมากนะที่แวะรับพวกผม
ได้ครับได้เลย
ได้
ก็เห็นโบกมือกันนานก็เลยแวะลงแวะรับสักหน่อย
ครับ
ฉันอยากมาหางานทำ
แล้วก็มากันยังไงล่ะ
โอ้ฉันมาโดยรถทัวร์นี่ฉันโอ้โห
ฉันนั่งรถทัวร์กันมา
รถทัวร์กันสอง
จากสุพรรณนะ
อาจจะแน่นอน
จากสุพรรณเลย
กี่กิโลล่ะ
โอ้โห
ประมาณ300-400 กิโลน่ะ
200-400อ่ะ
มาด้วยกันไหมเนี่ย
ก็ประมาณนั้น
มาด้วยกันโอ้โหตึกใบโยกนี่มันน่าขึ้นจังพี่ชายขึ้นยังครับ
ผมไม่เคยขึ้นไปเลยวันๆก็ขับแต่แท็กซี่
เอาสรุปพี่เป็นแท็กซี่เหรอครับ
เอาแท็กซี่แหละ กูเพิ่งรู้ว่าคือแท็กซี่
จ่ายตังค์กูด้วยดูมอนิเตอร์กูด้วย
มอนิเตอร์แม่มึง
เขาเรียกอะไรแท็กเตอร์
อะไรกันอะไร
มิเตอร์
อ๋อมิเตอร์
แท็กเตอร์แม่มึงอะโอเคนะทุกคนตอนนี้เราถึงแล้วนะแบบว่าพูดนงพูดเนอร์กันหน่อยนะ
ไอ้จริงๆแล้วผมเป็นคนใต้
เอา
อ้าว อะไรเนี่ย
แต่ผมเล่นมันนั้นได้
โอ
อันนี้ผม้มาทำงานทำพวกก่อสร้างเลยผมก็ทำหมดเนี่ยได้แต่ผมทำได้ผมทำเพผมไม่เคยขี้คลานคนอย่างผมมันไอ้เรื่องในที่ได้ตั้งผมทำเพ
ย เดี๋ยวผมใจนักเลงด้วยนะ
ผมเนี่ยนักเลงผมกลานหมูก็
ที่ใต้ไม่มียาสีฟันเหรอจะไม่ฟันมันเหลืองขนาดนั้นนะ
ถือว่า มี มีว่าผมไม่เคยแปลง
อ๋
ผมแปลง
อดูวิวรถติดกันไปเด้อทุกคนเด้อ
น่าโมโหใช่ไหม
รถติดติดกันรถติดติดกันไป เฮ้ยรถติดแต่กูอยากขึ้นไปจริงมาตึกใบโยกน่ะ
มีโอกาสนะ
มีโอกาสผมจะขึ้นไปเด้อมัน น่าจะแบบ
ขึ้นไปเช็คกระจก
จะถามแม่มึงกูจะขึ้นไปเที่ยวโอเคฮะตอนนี้เราถึงแล้ว
อันนี้คือมาไหน
ก็มาเที่ยวไงมาหามาพาเที่ยว
อ๋อ
พาเที่ยวพาชมอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราหาที่ถ่ายรูปกันดีกว่านะน้องนะน้องนะนะน้องนะ
พี่ผมบอก
แต่ว่าพวกคนอื่นเขามารอกันแล้วนะครับช่วยตี
เอาทางไหนเนี่ย
เนี่ยอยู่ตรงโกดังไอเนี่ย
โกดังสี่โกดังสี่
โกดังสี่พี่
โกดังอื่นอยู่ไหนอะ
มันไปซ้ายหรือขวา
ซ้ายหรือขวาหรือนะมันจะรู้ไง
มึงจะพากูวิ่งไหม
ไอ้ไอ้อย่ารีบ อย่ารีบ
ไม่เอาทำไมทำนิสัยแบบนี้
ไม่คิดถึงอ่ะ
ไม่เอา
มันคิดถึงไม่ได้เหรอ
ไอ้โอ้โหแล้วเมื่อกี้คนแบบเยอะ
เอ้าคนเรามันคิดถึงอ่ะ
ที่คนอื่นเขาก็ก่อนเยอะแยะ
คือเอาเป็นว่าที่มันทำแบบนี้ไม่ได้เพราะว่ามันเลิกเราเลิกกันแล้วอุ้ยพี่ปา
อะไรนะ
เหมือนอยากก่อนมาก
แล้วกูอยากให้มึงกลับมามั้งเออก็จริงแหละกูอยากให้มึงกลับมาเลย
อู้ย
โอ้โหพี่เคกำแพง
โอ้ เอ้าเอ้าเอ้าไม่ได้เจอกันตั้งนาน
เฮ้ย ใช่
ไหนดูฟันหน่อย
ไม่เอานะ
ฟันมึงก็เหลืองเหมือนกูแหละ
โอ้ย
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราถึงแล้วนะครับเราขึ้นบนเรือแล้วนะครับแต่ว่าการที่เราจะเซอร์ไพรส์ผิดพลาดครับสรุปว่ามันทะเลาะกัน ทะเลาะอะไรกัน
อันนี้โต๊ะใครวะ ผมไม่ได้ทะเลาะอะไร
ฮะ
ผมไม่ได้ทะเลาะอะไร จริงๆไม่ได้ทะเลาะอะไรผมไม่ได้โกรธไม่ได้งอนอะไรนั้นแต่ว่าเขามาขอโทษผมเขาไม่ยอมคุยกับผม
ทะเลาะอะไรกันน้ำมนต์ เรื่อง
โกรธอะไรไม่รู้แต่ว่า
แต่น่าจะผิดนะเรื่องนะถ้ามึงไม่ผิดมันคงไม่นี้หรอกถูกไหมมึงผิดหรือเปล่า
เขาอาจจะ ผมไม่ผิด ผมยังไม่รู้เลยผมทำอะไรผิด
อุตส่าห์จะแบบแบบเนี่ยพามาขึ้นเรือแบบสวีกันแบบมาให้มึงคุยกับมันเพราะไม่ได้เจอกันนานแต่ว่ามึงกัดทะเลาะกัน คือกูวางแผนกันแล้วว่าจะมาเซอร์ไพรส์มึงแต่ว่ามึงทะเลาะกันเพื่อ
มันคือมันไม่คุยอะไรอะเขาเรียกโดยปริยายเหรอ
ฮะ
<laughs> ใช่ป่าวะเขาเรียก
ไม่คุยกันโดยปริยาย แล้วตอนนี้มันอยู่ไหน
มันไปหาอะไรแดก หาหิวโหยมันแต่ไหนก็ไม่รู้
มันอยู่นู่น ไปตามนี้เดี๋ยวว่าเดี๋ยวพอมันมาก็คุยกับมันนะ
เออได้
เนี่ยเอามึงทะเลาะกันเรื่องอะไรมันเป็นคน
ทะเลาะอะไรวะ
เออเนาะ
ก็เขาถามมึงก็ตอบดีมันเนาะเฮียแล้วกูสอก
ก็คือว่าเนี่ยพามาหากันเนี่ยไม่ได้เจอกันนานเห็นว่าแบบกระเฮี้ยนกระหือรืออยากจะจุ่มจะจักอะไรกันไม่รู้
ไม่ใช่ตอนนี้กู
พอพามาหาก็ไม่ทำเอาทำดิ
พี่เดี๋ยวฝรั่งข้างหลังเห็น
เอาสรุปทะเลาะกันเรื่องอะไรเอาบอก
โอ้ย
โอ๊ย
คนดูเขาบอกคนดูเขาทะเลาะกันเรื่องอะไรครับ
ไม่ได้ทะเลาะ
ไม่ได้ทะเลาะ
แล้วทำไมถึงไม่คุยกัน
เพราะว่ามันคือมันมีเรื่องเหตุกระจิบกระจิบนิดหน่อย
คืออะไร
มันไปสาบานอะไรกับเขาไม่รู้
นี่อะต้นเหตุ
อะไรใครต้นเหตุ
บอกว่า
เนี่ย
ต้นเหตุที่อะไรมึงก็ไปพูดกับเขาเองมึงบอกว่าถ้ามึงพูดกับกูก็จะให้เขาตบปากมึงก็เลยไม่พูดกับกู
อะไร ก็คือกูเกรงใจพี่ตีที่เขาจะต้องมาตบปากกูไง
โดนไอ้สัตว์
ตบเอง
ตีอีกทีนึงไอ้เหี้ย
กูตบเอง
อ่ะ
กระโดดลงไปเลยไป
มึงอะกระโดดลงไป
วิววิววิวมันลงแรง
ก็ตายดิ
โอ้ย
เป็นอะไรเจ้าพูดอะไรไม่อยากตายไอ้สัตว์ไม่อยากตายมากไง
ไม่เป็นเหี้ยเลย
ก็วันนี้นะครับผมก็พาไอ้น้ำมนต์น่ะ โอเคกูไม่พามันกลับบ้าน
โอ้โห
กูว่าไม่น่าใช่กูที่อยาก
โอ้ย ไอ้นี่
แซวเล่น
มึงรู้ได้ยังไง
คนไปเร็วๆไปให้
เฮ้ยไอ้ยามัน
แม่กูบี้หมดไอ้
โจ โอ้โหอี
เหม็นด้วย
อุ้ย อะไรเหลืองๆอ่ะ
โอ้โหเล็บโคตรยาวอะตัดเล็บให้สัตว์เดี๋ยวแวะเซเว่นซื้อใจตัดเล็บให้ไอ้เหี้ย
อุ้ยอ่อน
ลงแล้วลงแล้วลงแล้วนั่งเฉยนั่งเฉย
ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราแบบไปไหนกันต่อเนี่ยเราถ้าเรากลับอย่างเนี้ย
ไปเล่นบ้านผีสิงข้างหลังนู่น
โอ้โหน่ารักมาบ้านผีสิง
ไอ้นี่ไม่น่ารักกว่า
ไม่ต้องเดินนะมันเป็นกระเช้าแบบให้นั่ง
เอองั้นเฟี้ยวเดี๋ยวเราไปเล่นบ้านผีสิงกันต่อสรุปคืนดีกันแล้ว
ไม่
อ่ะ
ไอ้สัตว์กูกำลังจะยักคอกูจะบอกดีแล้ว
มึงคงรักไอ้น้ำมนต์มากอ่ะ
ไม่รักเลยอ่ะ
โอ้ยน้ำมนต์
กูรักมึงมากมั้ง
เออ
แล้วมึงรักไหมล่ะ
ไม่
เอา
กูไม่ฉีกมุกด้วยเพราะกูไม่รักจริง
โอ้โหแต่มึงจะฉีกอย่างอื่น
ฉีกเสื้อผ้าเลย คือมันไม่น่าขำแต่มันน่าเงียนปัดไง
เฮ้ย
เฮ้ย
ไป